สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่านครับ วันนี้ช่องตาชัยไทยเลยพาลงมาสวนหลังบ้านอีกแล้วครับ จะพาลงไปดูฝาย ตาชัยเอาหัวอาหารหว่านให้ไว้ครั้งหนึ่งแล้วครับ หว่านให้ปลา ไม่รู้ว่ากินหมดหรือยัง ตะวันก็ค่ำลงมาแล้วนะครับ เกือบจะ 6 โมงเย็นแล้วครับ แต่ว่าอากาศร้อนจังเลยวันนี้ เดี๋ยวไปเดินดูรอบๆสระน้ำสระปลาสักหน่อยนะครับ ไป ว่าแล้วก็เดินลงไป ทีนี้ก็ลงมาถึงฝายแล้วนะครับ ปลาก็กินหัวอาหารหมดแล้วเนาะครับเนาะ มิดอิงติงละ เดี๋ยวเดินดูรอบสระสักหน่อยนะครับ ที่ต้นไผ่เนี่ยตาชัยก็เอาไฟโซลาร์เซลล์มาติดไว้นะครับ เผื่อว่าตอนกลางคืนมีคนมาเดินผ่านตรงนี้ไฟก็จะสว่างเพื่อเตือนว่าเรามีไฟส่องสว่างอยู่ เพื่อนจะได้ไม่กล้าขโมยปลานะครับ อันนี้ก็เป็นไผ่หกนะครับ เพื่อนๆ ท่านผู้ชม ที่ตาชัยปลูกไว้เกือบ 10 ปีแล้วนะครับ ไผ่หกนี่ลำใหญ่หน่อใหญ่มากเลยนะ นี่ก็ต้นฝรั่งนะครับ หรือไทยเลยเอิ้นว่ามักซีดาครับ <laughs> ปลูกไว้ให้คนกินแน่แล้วก็ปลากินแน่ครับ เวลามันเป็นลูกเป็นหมากมาก็ ถ้าเวลามันสุกมันก็สิหล่น มันก็จะร่วงลงไปให้ปลากินนะครับ ปลาก็จะกิน ปลาชอบมากเลยครับ ฝรั่งสุก ไปครับ ไป ขยางอ้อมเล่นไป นี่ก็กล้วยป่าครับ ภาษาเลยเอิ้นว่ากล้วยแค่ครับนะ ตรงนี้ก็เป็นลูกสวยมากเลยครับ กล้วยป่านะ เมื่อปีที่แล้วนี้ ไผ่ต้นเนี้ย ไผ่กอเนี้ย เคยมีผึ้งมิ้มนะครับ เคยมีผึ้งมิ้มมาอาศัยอยู่ ปีนี้มีไหมเนาะ ดูสิ โอ้ อยู่ข้างบนนู่นหนึ่งรังครับเพื่อนๆ ใช่จริงๆ ใช่ผึ้งมิ้มจริงๆ รังใหญ่มากเลยนะ ไหน เข้าไปดูใกล้ๆ ตรงนั้นหน่อย โอ้โห อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งรังเพื่อนๆ ท่านผู้ชมครับ อยู่ตรงนี้อีกหนึ่งรัง เห็นไหม มองเห็นไหมครับเนี่ย เดี๋ยวตาชัยพาดูใกล้ๆ เห็นบ่ครับ ลึกทรงเป็นตาสิเอายากอยู่เนี่ย อยู่ลึก ทรงเป็นตาเอายากเติบครับนี่นะ ปื๊ด เดี๋ยววางตรงนี้ก่อน เบิ่งพี่น้อง แต่ว่าเราก็ห่วงจังเลย ป๊าดโถ พี่น้องเอ้ย ท่านผู้ชมครับ ตาชัยเราสะออนจัง เบิ่งหัวน้ำเรา คักคักคัก ตาชัยวางตรงนี้ก่อน ออกมา เอ้ย ไกลจากรังละเติบหนึ่งละ ไกลจากที่อยู่ละเติบหนึ่งละ ตอมฮอดกล้องพี่น้อง <laughs> โอ้โห รังใหญ่มากๆ เลยครับ ดูสิครับ สุดยอดมากเลย เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งรัง ตาชัยไปเอาอีกหนึ่งรังก่อนว่าจะเอาได้ไหม ตาชัยดูรังนี้ก่อน ว่าจะเอาได้ไหมเอ่ย อยู่ข้างบนนู่นครับ เอาได้ไหมเนาะ เตรียมใบตองมารองก่อน เผื่อว่ามันจะร่วงลงมาครับท่านผู้ชม เข้ามาได้ไหมเป็น เข้ามาในหมวกตาชัย ลองดูครับว่าจะเอาได้ไหม โอ้โห ลงมาแบบเละเทะเลยครับท่านผู้ชม ทำไงได้ เอาไปถึงนะ <laughs> ทั้งน้ำทั้งรังกระจุยกระจายหมดเลยครับท่านผู้ชม โอ้ย น่าเสียดาย เสียดายมากเลยครับ เละเทะหมดเลยท่านผู้ชมครับ รังเนี้ย <laughs> เละเทะหมดเลยครับ เอา ได้เท่านี้ก็เอาเนาะท่านผู้ชม รังนั้นถือว่าได้สมบูรณ์ดีแล้ว รังนี้ได้เท่านี้ก็เอาเนาะ นี่ครับ เละเทะหมดเลย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว โอเค ได้แค่นี้ก็ ตาชัยก็ดีใจแล้วครับ ตีมิ้มของตาชัยวันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจลงนะครับ ทั้งสองรัง รังแรกก็เกือบสมบูรณ์ แต่ว่ารังนี้เละเทะครับ วันต่อไปตาชัยจะไปตีผึ้งให้ดูนะครับผม ติดตามนะครับ วันนี้ตาชัยขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ